เยอะใช่ไหมคะ ลุงคางคก
สองดวงเป็นมะเร็งไหมอ่ะ
ไม่ ผิวหนังเหรอ ผิวหนังเขาเป็นตุ่มๆอย่างนี้ลูกคางคกอ่ะไม่ใช่
สวัสดีครับ เราจะมาดูสิ่ง มีชีวิตรอบบ้านกันครับ
ไปค่ะ ไปกันเลย สไปเดอร์แมนใส่รองเท้าด้วย รองเท้าอยู่ไหน นั่นน่ะข้างใต้น่ะ วันนี้เราจะไปดูหน้าบ้านก่อน อุ๊ย มีสิ่งมีชีวิต หลงหลง
ไอ้เหลือง
จีจี้ ไป
ยังไม่ได้ใส่รองเท้า
ไปใส่รองเท้าสิครับ โอ้ย ช้าจริงๆเลย สไปเดอร์แมน อีกข้างหนึ่งอยู่ข้างใต้เปล่า ก้มลงไปดูครับ ก้มลงไปดูข้างใต้ ใช่ มีไหม เจอไหม เจอ ไป
อย่าไว้
ไม่ได้ทีหรอ ได้ยัง ไป ไว้ โอ้ไป
พี่สั่งองลีอ่ะ
ฮะ
พี่สั่งองลีอ่ะ
นี่ไงส่องด้วยกันครับ
ไอ้เขาหน่อยได้ไหม
ไป
เราจะเจออะไรบ้าง
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เรามาอยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูสิ่งมีชีวิต มาแถวหน้าบ้าน เราจะพามาตามดูลุงคางคกตัวใหญ่ เฮ้ย เจอแล้ว เพื่อนๆ เราเจอหอยนี่ไงตัวเริ่มเลยตรงนี้
เมื่อโอ้ยเจอในบ้าน
เนาะ นี่ตัวใหญ่เลยเพื่อนๆดูสิ
มันเจอตัวเล็กเมื่อวาน
โอ
มันเจอ้ตัวเล็ก
เหรอ มีอีกไหมดูสิ เอ้า กระต่ายนี่ก็สิ่งมีชีวิต เจ้ากระต่ายน้อย ไหนเรามาดูกันสิทุกคน ข้างในมีไหมโอ้ยนั่นไง นี่ แม่เจอลุงคางคกแล้ว ตัวอ้วนเลยนู่นน่ะทุกคน
มันกินอาหารเยอะ
ใช่ดูสิ ลุงคางคกอ้วนมาก อ้วนตุ๊บป่องเลยน้องๆ โอ้เอาไปถือไฟหน่อย ไปดู ไปดูด้านนู้นไป
มัน
ตรงนี้
บอก
อ่า ปกติลุงคางคกเขาจะมานั่งอยู่แถวนี้อ่ะ อืมเขาไม่มา เพื่อนๆ
มันมันเจอบ้านก็
อืม
บ้าน
เอ้านี่ผักบุ้งของแม่ปลูกผักบุ้งให้กระต่าย
ก็
นี่แถวนี้มีไหม อุ๊ย นี่อยู่ตรงนี้ เพื่อนๆมีสองตัว ลุงลุงลุง ตัวนี้ไม่ค่อยอ้วน แต่ว่าก็ท้องโตอยู่
ท้องเดือ
อืม บ้านไหนมีคางคกนี่เป็นเรื่องที่โชคดีนะ อองลีรู้ไหมครับ อองลีรู้ไหม
อะไรอ่ะ
เพราะว่าคางคกจะกินกินแมลง ไม่ว่าจะเป็นแมลงที่มีพิษตัวเล็กๆ เขาจะกินจนเกลี้ยงเลยลูก ทำให้บ้านเราอ่ะ ไม่มีแมลงแปลกๆ หรือว่าอันตราย อย่างตะขาบตัวเล็กๆ ลูกตะขาบเขากินจนเกลี้ยงเลย แสดงว่าบ้านเราเยอะ พวกหนอนพวกอะไรเยอะ ดูสิเพื่อนๆ เขาตัวแบบ อื้อหือ เขาท้องป่องมาก
ท้องบ่องเลยเหรอ
ใช่ลูก เขากินเยอะ
เขา เขากินเยอะเหรอ
ครับ เขากินเยอะใช่ไหมคะ ของคางคก
สองดวงเป็นมะเร็งไหมอ่ะ
ไม่ ผิวหนังเหรอ ผิวหนังเขาเป็นตุ่มๆอย่างนี้ลูกคางคกอ่ะ ไม่ใช่ กินไม่ได้นะ คางคกเขาจะมีสารอันหนึ่งที่อยู่ในตัวของเขามีพิษ นี่วันนี้เราเจอคางคกตัวใหญ่เลยเพื่อนๆ รู้จะไปแล้ว ดูท้องดิ ลี่ ลี่เห็นท้องเขาไหม อ้วนตุ๊บป่องเลยอ่ะ
อ้วนต้องป่องเลยเหรอ
ใช่ ดูดิ ดูดิ ไปดูตัวนั้นดิ เดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งเพื่อนๆ
ตัวนึง
อ้วนมาก มีมีหอย หอยตัวนี้ก็ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ตัวเชอรี่เหรอ
เหมือนใช่ เหมือนหอยเชอรี่นั่นแหละ แสดงว่าบ้านเรามีความชื้น คางคก นี่เขาเจอหอย โอ้ อีกตัวน่ะ
ไม่อยากจะ
ตัวนี้คืออ้วนเลยอ่ะ อืม อ้วน อ้วน อ้วนตุ๊บป่องเลยเพื่อนๆดูท้องสิ
อ้วน อ้วนได้
ใช่ ท้องเขาแบบเหมือนกินอิ่มหนำสำราญมากเพื่อนๆ แสดงว่ามีแมลงให้กินเยอะ นี่เพื่อนๆ เราพามาดูสัตว์ ที่อยู่รอบบ้านเรานะ นี่อะไรลูกไม่ต้องชี้ไปใกล้ๆ อันนี้คือหอยทาก
หอยค่ะ
โอ้โห ตัวใหญ่มากๆ น้องๆ ดูหนวดเขาดิ โอ้ยซูมเข้าไปใกล้ๆเลย เห็นไหมตรงนี้เห็นไหม
ที่ขี้มัน
อ๋อไม่ต้องไปคีบเขา ดูดิ
มืดไหมคะ
อุ้ย เขาจะมีแบบเป็นเมือกอะ ใช่ไหม
ใช่
อย่าห้ามจับนะ เพราะว่าหอยทากพวกนี้เขาจะมีเชื้อพยาธิ
แต่ถ้าหอยทาก
อ่า ไม่ใช่หอยเลี้ยงไง เป็นหอยธรรมชาติจะมีเชื้อ
ถ้าถ้าหอยเรียก ถ้าหอยเลี้ยงอ่ะอยู่ตรงต่างประเทศเขาเลี้ยงอ่ะ
อืม จะมีพยาธิ มีเชื้อปรสิต ต้องระวังให้ดีลูก อ่ะ เจออะไรไหม
หอย
เจออะไรบ้างคะ
เจอหอยเจอคางคกอ้วนตุ๊กอ้วนตุ๊ก อ้วนตุ๊ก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 เจอหอย นี่จิ้งจก
เฮ้ย เจอจิ้งจกนี่ไง มีจิ้งจกด้วย อืม แล้วรู้ไหมว่าข้างบ้านเราอ่ะมีตุ๊กแก แต่ว่ากลัว
โอ้ โอ้
จิ้งจกบ้านเราก็เยอะ